วันนี้จะมาลาบหมูนะครับผม ลาบหมู ลาบหมูครับผม เนี่ยครับผม เครื่องเคียงของเราเตรียมเอาไว้นะครับผม ก็จะมีผักชีนะครับ ผักชี หอม หอมแดง และก็ไม่ว่าจะเป็นใบมะกรูด มะนาวครับผม นะครับ สิ่งที่เราใส่ก่อนเลย ใส่อะไรก่อนก็ได้ ใส่ไปเถอะครับ ข้าวคั่วโรยเข้าไป ใส่เยอะๆ นะครับ ใส่หลายแยะใส่แหละเขาว่า พริกป่น พริกผง โรยเข้าไป ชอบเผ็ดก็ใส่เข้าไปเยอะๆ แต่ผมไม่ชอบเผ็ดนะครับ เนี่ยครับ บีบน้ำมะนาวเข้าไปนะครับผม มะนาวที่เราเตรียมไว้นะครับผม ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะๆ แต่ผมไม่ใส่เยอะเพราะว่ามะนาวแพง <laughs> นะครับ ใส่มะนาวเข้าไปเลยนะครับผม เนี่ย มะนาว มะนาวนะครับ เนี่ย เม็ดมะนาวก็เอาออกซะ ทิ้งลงไปตรงนี้ เดี๋ยวค่อยเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย ใส่มะนาวเข้าไป แล้วก็ใส่ผักเข้าไป ทั้งหลายแหล่นี่ใส่เยอะๆ เลย เครื่องเทศนะครับ ผักหอมเครื่องเทศนี่ใส่ลงไปเยอะๆ นะครับผม ตัวชูรสของเราก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ซีอิ๊วขาวใส่เข้าไป ก็เดี๋ยวเค็มครับ แค่นี้เป็นอันจบสิ้นครับ คนโคเลโคเล เรียบร้อยครับ ลาบหมูแบบเรียบง่าย เนี่ยครับ เป็นยังไงล่ะ วันนี้นะครับ จะกินแกล้มกับผักกาดขาว และก็ผักขะแยงนะครับผม เนี่ยนะครับ ลาบหมู ผักชีลาว และก็ใบโหระพา อ่ะ ว่ากันไปแบบเรียบง่าย วันนี้ครับ เรียบร้อย